ทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสโมสรสุขภาพบ่ายนี้ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีหรือว่า MCOT HD นะครับยังคงอยู่กับผมพี่ปูพุ่มแก้ว และช่วงนี้เราเรียกมันว่า Health Share สิ่งที่นำจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของของเล่นครับเด็กสมัยนี้เนี่ยสรรหาของเล่นแปลกๆมากันเต็มไปหมดทั้งๆที่เทคโนโลยีมันพัฒนาไปมากแล้วนะครับแม้แต่เจ้าสิ่งนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดูยืดๆหยุ่นๆมากขอเก็บแป๊บนึงนะฮะ เหนียวมากเลยอะเจ้าสิ่งนี้นะฮะเรียกว่าสไลม์หรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนมันยืดหยุ่นแล้วก็ ดูไม่เห็นจะน่าเล่นเลยแต่เด็กๆก็ชอบเอามาเล่นกันครับเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นของเล่นจริงหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่ามีผลต่อสุขภาพหรือเปล่าลองฟังดูครับ ดร.นายแพทย์ศักดาอาจองค์วลิภากรนะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีท่านได้ออกมากล่าวเตือนถึงของเล่นชนิดว่าแท้จริงแล้วเจ้าสไลม์หรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนนี้เนี่ยมีไว้เพื่อดูดฝุ่นละอองตามซอกคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์แต่ด้วยคุณสมบัติที่เมื่อกี้ผมเล่นให้เห็นนะฮะมันยืดหยุ่นได้แล้วก็มีสีสันสวยงามสดใสทำให้กลุ่มเด็กๆบางกลุ่มเนี่ยชอบนำไปใช้เป็นของเล่นโดยไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วมันมีอันตรายจากรายงานพบนะครับว่ายังไม่มีการยืนยันว่าสามารถนำเจ้าสไลม์นี้มาเป็นของเล่นได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าส่วนประกอบของสไลม์เนี่ยเต็มไปด้วยสารบอแรกสารหนูและตะกั่วแม้ว่าจะมีปริมาณน้อยแต่หากสัมผัสเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้นอกจากนี้การได้รับสารเคมีนี้ยังส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสมองตับไตมีผลกระทบต่อเด็กที่มีพัฒนาการช้ากว่าปกติและสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดก็คือสารบอแรกซ์ที่อาจจะส่งผลให้เด็กเสียชีวิตได้ในที่สุดนะครับถ้าสมมติว่าเด็กนั้นเอาเข้าปากไปดังนั้นผู้ปกครองนะครับควรจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดหมั่นล้างมือหลังจากเล่นของเล่นหรือว่าเลือกซื้อของเล่นที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติจะดีกว่า เขาเอาไว้ทำความสะอาดคีย์บอร์ด ก็ดันมาเล่นซะงั้น ดูฮะแต่มันก็สนุกดีนะยุ่นๆ <laughs> นั่นแหละฮะลองดูนะครับถ้าเล่นได้ก็อย่าเล่นนานแล้วก็เอาไปล้างมือแล้วกันที่สำคัญอย่าเอาเข้าปากอย่างเด็ดขาดส่วนเรื่องที่2ที่นำมาฝากกันในวันนี้บอกเลยนะฮะว่าใกล้เข้ามาแล้วสิงหาคมนี้แล้วเรามีนัดกันกับ MCOT Trip ครั้งที่8นะครับครั้งนี้เราจะไปกันที่กระบี่ที่ว่ากันว่ากระบี่มีดีที่คมไม่ใช่ฮะกระบี่มีดีมากกว่าทะเล หลายคนไปเที่ยวกระบี่เนี่ยแน่นอนไปเที่ยวเกาะกันมาเยอะแล้วแต่จริงๆแล้วที่กระบี่ยังมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของกระบี่ทำให้เกิด MCOT Trip กระบี่มีดีมากกว่าทะเลทริปนี้เราจะไปทั้งสระมรกตอันซีนจังหวัดกระบี่ออนเซ็นกันกลางป่าที่น้ำตกร้อนคลองท่อมนั่งเรือสู่ถ้ำลอดและถ้ำผีหัวโตเพื่อไปชมภาพเขียนสีที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ แวะทำบุญกันสักเล็กน้อยนะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่วัดถ้ำเสือ นอกจากนี้จะพาคุณผู้ชมที่ร่วมทริปไปพอกโคลนธรรมชาติณหาดทรายร้อนซึ่งจะมีเฉพาะวันที่ 3-5 ค่ำเท่านั้นวันขึ้น 3-5 ค่ำเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้กลางคืนเราจะมีปาร์ตี้กันแบบสบายๆเป็นการนั่งฟังดนตรีพื้นบ้านแบบชาวใต้ประยุกต์ด้วยคือประยุกต์มาเป็นสมัยใหม่นิดนึงบอกได้เลยว่างานนี้ไม่พลาดไปกัน 18-21 สิงหาคมนี้ย้ำอีกครั้งสำรองที่นั่งด่วนโทรตอนนี้เลยนะครับ 022016597 และ 0944519460 ตลอดเวลาจะมีคนคอยรับโทรศัพท์นะครับตอนนี้ก็มีคนโทรเข้ามาสอบถามเรื่อยๆถ้าไม่มั่นใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ผมเองก็พยายามหาเวลาไปร่วมทริปนี้อยู่ด้วยเพราะอยากไปพอกโคลนเผื่อว่าผิวพรรณจะดีขึ้นบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันตอนนี้พี่เอิร์ธรออยู่แล้วในช่วงของ Eat with Earth ไปดูนะครับว่าสรรพคุณของน้ำสับปะรดเนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหนครับ
มาช่วงนี้นะครับใน Eat with Earth ครับแล้วก็ต้องเป็นตอนที่บอกว่าขออนุญาตดึงคุณหมอไว้อยู่ต่อครับผมนะครับ
ครับวันนี้ก็คือว่าเป็นสับปะรด
ครับ
คลุกซินนามอน
ครับ
สับปะรดเนี่ยประโยชน์ของมันที่มันเด่นๆคือมันจะมีสารตัวหนึ่งครับคุณเอิร์ธเรียกว่าโบรมิเลน
อืม
ซึ่งโบรมิเลนเนี่ยตอนนี้ดังมากในต่างประเทศเลยมีงานวิจัยเยอะว่ามันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างสูงมากช่วยชะลอวัยได้มีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งด้วย
อืม
มันจะอยู่ที่ตรงเนื้อสับปะรดด้วยแล้วก็ที่เยอะที่สุดก็คืออยู่ตรงแกน
อ๋อนอกจากสับปะรดแล้วส่วนประกอบมีอะไรอีกอื่นครับ
ส่วนประกอบอันนี้ก็คือเป็นตัวเด่นครับอันนี้ก็คือเป็นผงซินนามอนหรือบ้านเราเรียกง่ายๆว่าอบเชยหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็น
อือหือ
superfood
อ๋อ
ก็คือเป็นสารอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระติดอันดับ1ใน10ของโลกเลยแค่โรยๆแค่นี้ครับมันก็มี antioxidant สูงอยู่แล้วในตัวมันเอง
โอ้โหเมนูนี้สุดยอดอ่ะเริ่มเลย
ครับ เคลือบด้วยน้ำผึ้งนะครับใช้แค่ประมาณ1ช้อนชานะครับ ถัดไปนะครับใช้ซินนามอนนะครับโรยได้เยอะๆเลยครับ
เอาแค่ไหนฮะ
ครับอันนี้เราก็โรยเกลือให้มีรสนิดนึงครับพอแล้วครับ
ครับผม อือหือ
เสร็จแล้วเราจะเอาไป grill นะครับแต่ว่า
โอเค
เราจะ grill สักแป๊บหนึ่งให้ได้กลิ่นหอมๆครับข้างนอกกรอบนิดนึงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ grill นานนะครับ
คุณผู้ชมผู้ชายดีใจแน่นอนนะครับเพราะดูทำง่ายด้วย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องกวนสีภรรยาก็สามารถทำรับประทานเองได้แล้ววัตถุดิบดูหาง่ายมากเนอะ
ง่ายครับสับปะรดเนี่ยอย่างที่เน้นไปแล้วก็คือโบมิเลนช่วยลดการอักเสบนะครับบางคนมีข้อเข่าอักเสบมีการอักเสบอยู่ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็มันมี
อือหือ
antioxidant สูงแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งด้วย
ครับผมคงต้องกวนคุณหมออีกหลายครั้งแน่นอนนะครับใน
ครับ
Eat with Earth วันนี้ขอบคุณก่อนหนึ่งครั้งขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง